จะมาเล่าเรื่องหนึ่งเรื่องให้ฟังก็คือเรื่องของมดตัวน้อยตัวนิด คิดว่าทุกบ้านนะหรือทุกคนเนี่ยต้องเจอปัญหากับเรื่องมด มดที่มันเดินเต็มบ้านเลยอ่ะเป็นขบวนเลยคุณไปเดินดูสิ มันเดินกันเรียงเป็นระเบียบเลย เรียงกันเป็นร้อยตัวพันตัวเดินกันนะมา ทีนี้ถามว่าแล้วคุณจะกำจัดมันยังไงอ่ะไม่ให้มันหมดไป นะครับหลายคนก็ใช้อะไรไปเอากลิ่นสเปรย์ไปเอาตะไคร้มาทุบน้ำไปซื้อน้ำยามาฉีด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 เอาน้ำมันมาราดมันเอาอะไรไม่รู้สารพัด ปรากฏว่ามันก็ตายไปในส่วนนั้นนะแต่มันก็มาอีก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้กำลังบอกว่าอะไรมันเป็นเรื่องของการแก้ปัญหา เป็นการแก้ปัญหาเป็นการวางแผนการแก้ปัญหา หลักการเลยคุณจำไว้คุณเอาอะไรมาฉีดอะไรเงี้ยมันจะได้ชั่วคราวก็คือไอ้มดตรงที่คุณเห็นน่ะมันตายเอาน้ำมาใส่มันเอาไฟมาเผามันก็จะตายตรงนั้นน่ะ แต่มันมาอีก มันมาอีกเพราะอะไร ก็เพราะว่ามันมีเหตุไงเหตุของมันคืออะไรคุณไปดูเลยเหตุของมันก็คืออาหาร หรือเศษซากสัตว์ที่ตายอยู่เช่นคุณตบยุงไว้ คุณกินอาหารแล้วตกลงไปคุณกินขนมหวานแล้ววางลงไป ฝาอาหารฝา อะไรล่ะต่างๆคุณปิดไม่สนิทอีมดมันก็จะมาเอาเศษอาหารพวกนี้ไปกินเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเหมือนกันคุณจะต้องแก้ที่เหตุเพราะฉะนั้นอันเนี้ย คุณจะต้องเอาเก็บเศษอาหารให้หมดเก็บเศษยุงตายเก็บเศษแมลงหวี่แมลงวันตายแมลงอะไรก็ตามถ้าตายในบ้านคุณมดมันมาอาหารอะไรก็ตามที่หวานๆตกลงไปหวานไม่หวานมันมาหมด เพราะฉะนั้นคุณเอาเหตุตรงนี้คุณแก้ตรงนี้คุณจะใช้วิธีอื่นยังไงมันก็ไม่หายเพราะฉะนั้นเมื่อคุณไปศึกษาดูในสื่อต่างๆนะฮะเขาก็จะทำเป็นคลิปมาบอกคุณเลยว่าคุณต้องไปเอาตะไคร้มาทุบคุณก็ไปเอาหัวหอมมาแช่หลายสูตรเลยบอกว่ายังไงยังไงก็ไม่ได้ผลทำไมมันไม่ได้ผลล่ะเพราะมันไม่ได้ไปแก้ที่เหตุไง นะฮะท่านแปลว่าถ้ามีเศษอาหารตกอยู่ในบ้าน คุณเอามาฉีดมันตายแต่ตัวใหม่มันมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณแก้ที่เหตุคืออะไรครับคุณเก็บให้มันสนิทเศษอาหารเศษสัตว์ต่างๆคุณเก็บออกไป สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณไปดูเลยวันรุ่งขึ้นมันก็จะหายเห็นไหมครับว่าการแก้ปัญหา ในฐานะที่คุณเป็นคนที่อยู่ในองค์กรคุณเป็นคนบนโลกใบนี้ <laughs> เห็นไหมครับเมื่อกี้แมวเดินผ่าน คุณจะต้องทำอะไร คุณจะต้องจัดการกับต้นเหตุเพราะฉะนั้นโลกใบนี้การแก้ปัญหาทุกอย่างเริ่มต้นแก้ที่ไหนแก้ที่เหตุจำไว้เลยถ้าคุณแก้ได้แปลว่าอะไรจบ ถ้าแก้ไม่ได้แปลว่าอะไรมันก็จะมาเพราะฉะนั้นการที่คุณจะกำจัดมด ไม่ใช่เอาอะไรมาฉีดมันแต่คุณต้องทำไมครับกำจัด สิ่งที่มันมาหาสิ่งที่มันมากินน่ะ ถ้าคุณจัดอย่างนี้ได้ทุกอย่างจบ เพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหาจำไว้เลยนะ โลกใบนี้จัดการให้ถูกก็คือเหตุ แก้ตรงเหตุ ถ้าเมื่อไหร่คุณแก้เหตุได้ มันก็จะจบ ลูกน้องไม่รักคุณ คุณต้องไปแก้ที่เหตุ ลูกน้องมาสายคุณก็ต้องแก้ที่เหตุ เห็นไหมครับ พนักงานไปตั้งใจทำงาน คุณก็ต้องแก้ที่เหตุ พนักงานลาออกบ่อย คุณก็ต้องแก้ที่เหตุ คุณเลือกคนมาได้ไม่ดี คุณก็ต้องแก้ที่เหตุ <laughs> อันหนึ่งก็ ไม่ต้องไปแก้เหตุเยอะนะ ถ้าหาเหตุไม่เจอเนี่ยมาเรียนหลักสูตรอันนี้ เรียกว่าหลักสูตร Super Leadership วันนี้ขายดิบขายดีมากเลย คนเรียนกันเยอะแยะ แวะมาเรียนหลักสูตรอันนี้กระซิบนะ Super Leadership หาไม่เจอโทรมาถามพนักงาน มาเรียนเราจะบอกเลยว่าเรื่องนี้ ทุกอย่างจะง่ายเลยแหละในชีวิต เห็นไหมเสียงกระซิบ เราไว้เจอกัน